สวัสดีค่ะวันนี้มากินนะคะ ข้าวนะคะผัดเผ็ดผักกระเฉดกับเนื้อไก่นะคะ แล้วเราก็จะมีกระเทียมนะคะเราจะกินกระเทียมไว้บำรุงร่างกายนะคะ นี่นะคะก็มากินกันได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะแล้วเราก็ เด็ดกระเทียมเอาไว้นะคะเผื่อที่เราจะ กินนะคะ เทียมเม็ดเล็กนี่นะคะ เราก็เอากระเทียมนะคะกินแล้วดีค่ะ มันร้อนๆมันทำให้ร่างกายเราอะ อุณหภูมิร่างกายของเราจะดีขึ้นนะคะ นี่ค่ะ กินข้าวไปด้วยนะคะ ผัดเผ็ดผักกระเฉดเป็นของชอบค่ะ กินได้ตลอดเวลา เพราะผักนี่มันบำรุงร่างกายได้ดีมากเลยนะคะ ผักกระเฉดนะ กระเทียมก็บำรุงร่างกาย กินก็ต้องปอกเปลือกก่อนนะคะ ถ้าเราไปแช่น้ำมันจะเสียง่ายนะคะ เอามาผึ่งเวลากินเราก็ได้เม็ดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ใส่กระเทียมไปนะคะ ก็ใส่ผักไป ให้ ใส่นิดนึงเป็นข้าวราดจานเดียวจนจบนะคะกินกระเทียม อร่อยค่ะ สุดซาสุดซา แล้วเด็ดต้นยอดมันนะคะ แล้วก็ปั่นพริกใช้กระเทียม กระเทียมกับพริกสดนะปะ ตำ แล้วก็เอามาผัดโรย ก็กินได้แล้วค่ะ อร่อยด้วย อร่อยเกินคาด เรียกว่าเกินคำบรรยาย นี่นะคะ กินกระเทียมนะคะจะมีอยู่ช่องหนึ่งนะคะ จะจบก่อนนะคะเพราะว่า ช่องนี้เวลาเขาตัดคือเป็นที่โทรศัพท์ตัดเร็วมันความจุเขาน้อยนะคะ นี่ค่ะ ปอกกระเทียมไว้ กินกับนี่บำรุงร่างกาย เวลากินเราค่อยแกะเปลือกค่ะ มันก็อร่อยจริงๆเนาะ กินเฉพาะ กินข้าว กินผัก ยอดผัก นี่เนื้อไก่นะคะใส่เนื้อไก่ไปด้วย อร่อยค่ะ กระเทียมค่ะ ออกกำลังกายตรงมือนะคะแกะ เราไม่กินเปลือกนะคะ พริกนี่เราใช้เครื่องมีเครื่องปั่นเครื่องเล็กนะคะไม่ต้องยกโคกมันเป็นโคกหินเอามาตำพริกแล้วมันหนักหนัก ใส่กระเทียมไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ผัก นี่ค่ะกินกันแบบนี้แหละ ใครไม่กินกระเทียมเม็ดเล็กก็เม็ดใหญ่ก็มี ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วเดี๋ยวเรากินไปจนจบเลยนี่แหละค่ะ ขอกินก่อนนะคะ ตื่นมาประมาณ 4:30ทุกวันนะคะ หุงข้าวใส่บาตร ชอบทำงานบ้านตอนเช้าๆมืด กลางวันมันร้อน อร่อยมาก ใส่เนื้อไก่ด้วย เวลาทำกับข้าวชอบใส่ กระเทียมเยอะๆอร่อยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณก่อนนะคะเดี๋ยวมันจบก็จบเลยนะคะเราก็กินต่อยาวๆนะคะขอทุกท่านจงมีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ มาอร่อยไปด้วยกันนะคะ แซ่บหลายๆเลยจ้า กินให้อร่อยต้องกินแบบนี้แหละข้าวราดจานเดียว ที่กินกระเทียมไปนะ กระเทียมเยอะหอมนะกระเทียม กินข้าวขาหมูอร่อยนะกระเทียม เราใช้ อกไก่นะคะ ผัก มันนิ่ม หมดแล้วนะคะ เหลือเต็มจานเลยทานให้หมดเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กันและกันขอทุกท่านจงมีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสักครู่บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ